ยังไงก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยครับตอนนี้พวกเราล้างรถกันอยู่ครับผมทุกคนดู นี่ RK5 นะครับผมถูก ตอนดูลุงเหลิมกำลังล้างรถอยู่
ระวังโซดา
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยครับแล้วก็แบงค์ฝั่งโซดาครับผมทุกคนแล้วก็ผมกันด้วยครับผมทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วย นี่ครับผมทุกคนจากกล้องผมแบงค์ฝั่งโซดาเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคนนี่ ตอนเช้าๆครับผม
สู้
สู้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 
สู้อยู่แล้ว สู้อยู่แล้ว
สู้ครับผมทุกคน
เออนั่นแหละ นะ ข้ามเลย อ๋อนี่ดังไฟยังไง เดี๋ยวก็ซื้อไม่กินกันได้ไม่ยากหรอก
วันนี้เขาบอกว่าจะมีกินเลี้ยงนะครับที่อู่เราจะมีกินเลี้ยง
ปลาร้าสับ
ปลาร้าสับ เขาจะมีกินเลี้ยงก่อนปีใหม่ครับ
เดี๋ยวก็เรียนใส่ร้ายอย่านั่ง
ใช่เนาะ แต่บอกว่าเดี๋ยวจะมีกินเลี้ยงนะครับผมทุกคนคือว่า
หอม เฮ้ยมายกมาลกคือยกจากแรงมาแล้ว
ต้องเหม็นปูด
เป็นตัวเตา ป้าแตต้องไปซื้อเหยียบโลกให้แกแล้วอ๋อนี่คือเชฟเราสั่งตัวมาจาก
เออ
แคนโบเดียใช่ไหม
บาย
แคนโบเดียเชฟ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนกันด้วยนะครับผมทุกคน ยังไงก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยครับตอนนี้พวกเราล้างรถกันอยู่ครับผมทุกคนดู นี่ RK5 นะครับผมถูก ตอนดูลุงเหลิมกำลังล้างรถอยู่ ก็คือวันนี้เราจะมาทำความสะอาดรถกันนะครับ
เขาขี่ลงบวกไหม
นี่ ไม่รู้รถเขาไปลงอะไรมาเนี่ยทุกคนดูดิ แต่ว่ามีแต่ดินแดงมีแต่โคลนเลยครับผม นี่ดู
ยาต้องเอาน้ำยาเป็น เม็ดก่อน
ก็ใส่แล้วไงนี่ก็ใส่เฟฟอยู่เนี่ย อันนี้ก็แบงค์สว่างโซดานะครับผมทุกคนเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคน
มากูไทยมา มากูไทย มากูไทยมึงเอาเดี๋ยวใด
มีคุณสมิธ เรามาล้างรถ นี่แล้ววันเสาร์ก่อนกลับบ้าน
ใช่เหรอ
เอาเลยเหรอ
เฮ้ยวันนี้มันเสาร์เหรอ
เออ วันเสาร์อีกแล้ววันหนึ่งของเราอีกแล้ว
ลืมไปเลย
ครับผมก็วันเสาร์นะครับวันนี้
นี่
จันทร์ นึกว่าวันจันทร์
วันเสาร์
เสาร์อีกเหรอ
เออนี่วันหนึ่งพวกเราทำอะไรวะ
แป๊บเดียว
เราทำอะไรกันเนาะ
เฮ้ยไกลจะกลับบ้านเลยว้าย
พอให้ไปดูหนึ่งก่อน นี่คือที่ทำงานของพวกเรา ยามเช้าๆวันหนึ่งเราทำอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ก่อนรถนี่ทำอะไรนะ
จะไปทำยกเครื่องยกเกียร์
เราก็ต้องล้างทำความสะอาดนะครับตอนที่เราจะเอาไปเข้าไป
เข้าหอยเข้าหอยเข้าพิษนะครับผม
ข้างในกันไปทำ เขาพิษไปลื้อกันก็ต้องล้างก่อน ใช่ไหม
ใช่ต้องล้างครับ
ทางลือระวังโซดา
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยครับแล้วก็แบงค์ฝั่งโซดาครับผมทุกคนแล้วก็ผมกันด้วยครับผมทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วย
เออ
นะ
เออ
เออ ไม่ต้องไปดูใครหรอกดีดูพวกเราก็พอแล้ว เป็นตัวอย่างที่ดีให้แต่เด็กๆทำรถทำงานเก็บตังค์
แต่ไม่เหลือ
เออ
ทางลือระวังดูดา ทางล้าง
นี่ครับผมทุกคนจากกล้องผมแบงค์สั่งโซดาเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคนนี่ นิมิตใหม่นะครับผม
นิมิตใหม่
ตอนเช้าๆครับผม
เดี๋ยวใครชื่อนิมิตใหม่วะ
นี่
หรอนิมิตใหม่
เออ
มี นิมิตใหม่เหรอแกที่นิมิตใหม่เหรอ
นิมิตใหม่
นี่คืออะไรกันแน่ ข้างนี้เสร็จแล้ว
ลดค่าใช้จ่าย
เออ ก็เราแบบว่าเราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านการล้างรถออก เราก็ช่วยกันล้างเองเลยไม่ใช่คือว่าไอเนี้ย
ไม่ใช่ครับ มัน
มันอันนี้หน่อย
สกปรกถ้าเอาไปเคาะแล้ว
เออ
มันร่วงใส่หัวเต็มหมดเนี่ย
แต่
ดิน
ตอนแรกถ้าเราไม่ล้างไม่ฉีดน้ำออกมันเยอะกว่านี้นะ
ใช่เยอะกว่านี้ ก็ดูในซุ้มเลย
รออะไรโคตรเยอะ
เต็มซุ้ม
โหดู
แน่นซุ้ม เต็มคาราเบล
คนละอย่างกับตอนแรกเลย แต่ถ้าเราเอาไปร้านเราอาจค่าใช้จ่ายเราอาจจะเพิ่มมากกว่าเดิมครับผมทุกคนเพราะว่ารถพี่เขาไปลุยโคลนมาครับผมทุกคนแล้วโคลนอะไรเยอะมากนะครับผมทุกคนเราก็เลยต้องล้างเองก่อนวันนี้ครับก่อนที่เราจะเอาไปยกเครื่องยกเกียร์กันนะครับผมทุกคนเราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะครับผม
ประมาณนั้นครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับประมาณ
นั่นแหละ ช่วงเช้าครับผมทุกคนนี่ที่อู่เราครับผมทุกคนเช้าวันเสาร์แล้วผมทุกคนก็พรุ่งนี้เราก็หยุดกันแล้วนะพวกเราจะหยุดวันอาทิตย์กันนะครับผมทุกคน
ได้นอนแล้ว
รออะไรครับยังไงก็ขอให้ทุกคนกินข้าวอย่างอร่อยด้วยครับผมทุกคน
ฝนตกบ่อยวันนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
ฝนตกบ่อยมากครับผม
ส่วนไอ้คนพูดนี่เป็นไข้หมดแล้ว เรียบร้อย
เหมือนว่า ภูมิต้านทานพวกเรามัน ต่ำ
น้อยแล้วก็ ร่างกายปรับ
พอไม่ทัน
สภาพไม่ทันใช่
แป๊บเดียวก็
มันบางวันมันร้อนบางวันมันหนาวบางวันเสือกฝนตกเฉยอย่างเมื่อวานนี่ก็ตกแทบทุกวันเลย
แป๊บเดียวก็ แป๊บเดียวก็ไม่สบายแล้ว
เมื่อคืนก็ตกอย่างแรงเลย ฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเลยช่วงนี้น้ำท่วมข้าว
นั่นแหละ รออะไร
เก็บเกี่ยวแล้วยังฝนตกอีก ท่วมมาแล้วครับ
นี่แหละครับวันวันหนึ่งของพวกเราอีกแล้วครับผมทุกคน
วันดี
มันดีแล้ว
ไปกรุงเทพเลย
รถคุณ
บันไดใช่ไหมข้างบน
บนนี้เป็นบันไดนะ
เราก็ต้องตั้งใจกันทำงานกันด้วยครับผมทุกคน ต้องสู้ๆครับ
อย่าพูดอย่างนั้นดิ ดูคลิปวิดีโออยู่
เราต้องสู้ๆครับผม
สู้
สู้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 
สู้อยู่แล้ว สู้อยู่แล้ว
สู้ครับผมทุกคน
ใจ สู้หรือเปล่า
อะไรนะ
ผักชี ไปนู่นเลยไปไปไป
แม่บ้านนะครับผมทุกคน
<laughs> แบตเขาบวมนะครับผม
เฮ้ย
นี่คือแบตเตอรี่บวมนะ
พระเจ้าทุกคนนี่อันตรายมากเลยนะครับผม
แบตเตอรี่บวมนะครับผม
อันตรายมากๆเลยผมทุกคน
อ๋อมันมีแบตเตอรี่ตรงนี้
แบบบวม
ไอ้คลิปไอ้นู้นว่าไอ้คนนู้นว่ามันดังเพราะว่ามันกินลาบอีสาน ดังเลยไอ้คนที่
แค่นึงขั้นไหนมันจะแค่20,000เอง ตัวนี้ 30,000
โอ้ เจ้าข้าเจ้าอัพ
ตัว
นะ
น้อยครับเนี่ย
ทีนี้เดี๋ยวลูกเลยดีเป็นแผ่นนี่แม่เขาขุดนี่แม่ นี่ไอ้ตัวที่ไปเอาไปใส่นี่ต้องขุดนี่ สามใบพัดสี่ใบพัด นี่เดี๋ยวตัวนี้แหละแผ่นเลี่ยงกันเลย นั่นแหละการจบ
ถ้าเพื่อเจ้าทับตัวนี้เข้าไปอีก
บันเทิง
40,000
บันเทิงบอกเลย
60,000พอดี
ฮะ เดี๋ยว
60,000พอดีลงหมดอยู่
แต่ว่าเอาไปของ เอาไปลบของเสียเรทว่าเป็นอย่างดิ เอาไปลบไปของเสียเรทว่าเป็นอย่าง
อ๋อข้อหมักเสียเรียดมันหลุนไหม
มันแห้งเพราะมันแห้งกว่า
เออ
มันแต่สมัยพระเจ้าตากแล้วโลกกันรุ่นใส่
ตาคำ
รุ่นนั้นใส่มีดใส่หอกใส่มีดใส่ดาบรุ่นนี้ก็ใส่ปืนแล้วปืนอาวุธสงคราม มันก็เลยอยู่กัน
อื่นไหม
เขาคุยอะไรกันครับผมทุกคน
บอกแล้วว่ามันดัง
การ์ดจอครับผม
การ์ดจอเรามันไม่แรงสู้ของคนอื่นไม่ได้ครับผมทุกคน
เริ่มแรก นะ ซื้อกล้องนะกูคิดว่ามันก็จะได้ภาพสวยๆคมๆไอ้สัตว์ก็ไปเล่นมาเล่นตัวใหญ่เข้ามาทีนี้ การ์ดจอไม่พอตายแล้ว ดูราคาการ์ดจอแม่ง โอ้อยากถอนหัวงอกเลย
โหพระเจ้าเลยแหละ
พระเจ้าเลยครับพี่น้อง ปวดประสาท นั่นแหละ
ยังไม่ทานเลย
นะ ท่านเลย อ๋อนี่ยังไฟยังไง เดี๋ยวก็ไปซื้อไม่กินกันได้ไม่ใช่หรอกผมมีอยู่200ไม่เข้าแล้วเสีย ฮะ ก็พอดีมึงจบปวสอ่ะ
ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ตอนเที่ยงแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะพักงานกันแล้วใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวเราจะพักเที่ยงกันแล้ว ยังไงก็ขอให้ทุกคนกินข้าวอย่างอร่อยด้วยนะครับผมทุกคน
ได้ยินเหรอเสียงเป่าลม
ไปอยู่ เฮ้ย บรรยากาศในอู่ ใครเราดูว่าอู่เราทำอะไรบ้างวันวันหนึ่งไง นี่ก็จะเป็นแม่บ้านนะครับผม วันนี้เขาบอกว่าจะมีกินเลี้ยงนะครับที่อู่เราจะมีกินเลี้ยง
ปลาร้าสับ
ปลาร้าสับ เขาจะมีกินเลี้ยงก่อนปีใหม่ครับ
เฮ้ยอย่ากระเด็นใส่ตาอย่านั่ง
เนี่ยเนาะ แต่บอกว่าเดี๋ยวจะมีกินเลี้ยงนะครับผมทุกคน
อันดับแรกต้องสับปลาร้าก่อนเราจะกินเลี้ยง
สับปลาร้าก่อนเดี๋ยวก็ค่อยมีกิจกรรมย่างกุ้งย่างเนื้ออะไร ด้วยกันครับ
จะได้กินได้ย่างกุ้ง
เดี๋ยวพัดมาม่ากินอ่ะ
เอาเลยน้ำมันทอดไข่
ทุกคนนี้ก็ตอนนี้ก็เข้า5 โมงแล้วครับผมทุกคนใกล้เวลาเลิกงานของพวกเราแล้วนะครับผมทุกคน
ไข่ ไข่วางเล่น
ผมชอบไข่รางวัลเลย
เออ
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเลิกงานกันแล้วนะครับทุกคนดูวันนี้ทำงานกันนะครับเต็มที่เลยนะครับผมทุกคน
เฮ้ย ผัดมาม่าก่อนว่า
เดี๋ยวจะเลิกงานแล้วครับผมวันเสาร์ไปเที่ยวไหนเนาะ
เมื่อวันเสาร์ก็จะนอน sleeping นอน
ในบ้านอีกแล้วครับ
อืม
อู๊ด
ครับ
มีลูกค้าดูเพจอู๊ดอ่ะ
ครับ
โทรเข้ามาคุยกับพี่ ทำช่วงล่างเอาหัก
มาม่าให้ดู
อยู่บนใช่ปะเขาผัดมาม่า น้ำมันน่ะอย่างเยอะอ่ะประเด็นที่ดูดิ
นะ
น้ำมันพืชอ่ะ เขาใส่น้ำมันพืชอ่ะ
เขาที่จริงมันต้องเอาเส้นลงน้ำก่อนไหมหรือต้มก่อน
ประแตน ไอ้ไฟแช็กยาวไม่มี
ต้มก่อนนะ
นี่ไฟแช็กยาวนี่
ลุงเลิมนี่ลุงเลิมก็
มันไม่ค่อยติดหรอกไอ้ใช้
เสร็จ
ลุงเหลิม
ไฟแช็กเองนั่นแหละ
แล้ว
จักรแล้เปียกมากเลยช่วงเลิกงาน
เหม็นเหม็น
ผมจะบอกไว้จักรแล้เปียกมากช่วงเลิกงานเลยลุงเหลิมสุดยอด
ผมบอกเลยเหม็นทุกคนครับผม
ไม่ต้องห่วงครับ
ไม่ต้องห่วง
เหม็นบูดจะไปไก่เล่าแล้วเหม็นบูด
คือว่าเหม็นบูดเลยดูสภาพ
ปกตินะครับถ้าตัวหอมก็เฮ้ยมายกมาลกคือยกจักรแล้มาแล้ว
อี แล้วเหม็นบูด
เหม็นกันทุกคน
ตัวเตาทอด ป้าแตต้องไปซื้อเหยียบโลกให้แกแล้ว
เหม็นกันทุกคน
ชอบบูดบูดอ่ะ
ไปโลตัสรอบนี้ก็อย่าลืมเต่าเหยียบโลกนะ
วันนี้สมิธจะผัดกะเพรานะครับผมทุกคนผัดมาม่า
มาม่ามาม่า มาขยับสองโลก
ใส่ 2 ห่อ
กินเหม็นบูดบูดใช่ไหมกินไม่ยังเหม็น กินพี่แบบนี่แหละเธอหลงไหลฉันก็เพราะกินนี่แหละมาสิ
เนี่ยด้วยนี่เนี่ย
นะ เธอหลงไหลฉันก็เพราะกินนี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ยแรงไป
ไปแล้วไป หามาเพลนะเพ่แล้วว่าไงเหงือกนะเท่
เอาไหนกุ้งผมอะครับ
อ้าวใส่ไข่ด้วยวันนี้นิมิตใส่ไข่
เขาไปจองร้านอาหารอยู่
จองจอง
ใส่น้ำตาล
มันถอดไข่ไว้เมื่อนั้น อ๋อนี่คือเชฟเราสั่งตัวมาจาก
เออ
แคนโบเดียใช่ไหม
บาย
แคนโบเดียเชฟเราเชฟของเรานะครับผมนี่
ปิดได้แน่นๆเด้อน้ำตาลหนู
เชฟนอกเชฟนอก
ลองดู เดี๋ยวเราจะมา
สั่งมาไกลครับ
นี่รอดูตอนเลิกงานแล้ว ใส่น้ำตาลแล้วครับ
เลิกงานแล้ว
ใส่น้ำตาลแล้ว
เป็นน้ำตาลถึงจะหวาน ใส่อะไรอีกพอแล้ว ไม่ใส่อะไรแล้ว
ปรับผ้านุ่มได้ไหมถ้าปรับผ้านุ่มนี่ดีมากเลย
ใส่ให้หมด ใส่ทุกอย่างเดี๋ยวก็อร่อยเองเลย
นี่เขา ตอนนี้ก็กำลังรอกินกระเทียม
ไปเดี๋ยวก็อร่อย
อ๋อเชฟครับคุณทำอะไรครับผม เชฟคุณทำเหรอ
เออเชฟเอียน
เชฟเอียนเหรอชอบดูมากเลยก่อน
ตอนที่เขาแต่ก่อนเขาก็ชอบดู
ติดเลยเหรอเจ๊เขามาติดเลยเหรอ
ตอนที่ชาคิดอ่ะ นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ไม่รู้ไปไหนเลยหรือไปอยู่ช่องไหน
ไม่ปกติเชฟคนนี้ถ้าไม่มีไข่มันไม่กินนะ
นั่นแหละ
อ๋อ
อันนี้ไข่ก็ได้มันถึงจะกิน
อ้าวใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับผมทุกคนนี่
เชฟแดกไข่เหรอ
ถ้าไม่มีไข่ผมไม่กินหรอกมาม่าน่ะมันว่า
ไปเก็บไม่กินแล้ว
โอเคครับผมทุกคนยังไงก็ประมาณนี้ผมลากันไปก่อนครับผมทุกคน สวัสดีทุกคนขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็ตั้งใจการทำงานด้วยครับผมทุกคน
เฮ้ยดูเชฟก่อนดูเชฟก่อนดิ ดูเชฟก่อน
กินข้าวกันเยอะๆจะได้มีแรงกันนะผมขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับผมทุกคนลาก่อนผมบ๊ายบาย
ดูเชฟต้องกินข้าว
นี่ครับ
เขายังไม่ได้อาบน้ำเริ่มงานเลยจนก็กินข้าวอย่างอร่อยอร่อยแล้ว
ไม่เราบอกให้เขากินข้าวให้อร่อยๆไงเขาจะได้นอนหลับสบาย
อร่อยทุกวันเลยอ้วนตักขนาดนี้ไม่อร่อยได้ไงอ่ะ
นั่นแหละ ไปทุกคนเจอกันกลับบ้าน พักผ่อนครับบ๊ายบาย
เจอกันปีใหม่